สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กิจกรรมยามว่างของเรานะคะ มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาลาวเด้อจ้า ยายบุ๋มสิมาปลูกดอกกระเจียวพี่น้อง ดอกกระเจียวขาว ดอกกระเจียวขาวสวยๆ พี่น้อง อันนี้สิเป็นสีขาวหรือบางคนเพิ่นเอิ้นบัวสวรรค์เนาะ มันสิมีสองสีเป็นหลักเด้อจ้า สีขาวกับสีชมพู มื้อนี้ยายบุ๋มมีสองสีเด้อจ้า มีทั้งสีชมพู สีชมพูหวานแหววเลยจ้า แล้วก็มีสีขาวนำพี่น้อง ยายบุ๋มว่าสิมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็ขยายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ มันเริ่มสิแน่นกอแล้วพี่น้อง ยายบุ๋มว่าสิมาเปลี่ยนออกพี่น้อง หลักๆ เลยจ้า ดินที่ผสมก็มีขุยบักพร้าวสับเนาะจ้า กับดินใบก้ามปูพี่น้อง เพราะดินใบก้ามปูสิใช้กับต้นไม้หลายๆ อย่างได้สบายเลยจ้า เฮาก็สิตักดินใส่นิดนึงนะพี่น้องเนาะ ตักดินใส่นิดนึง บ้านอยู่ใกล้ทางก็สิเสียงดังแหน่เด้อจ้า เฮามาเริ่มปลูกกันเลยจ้า เริ่มจากกระถางสีชมพูก่อนนะจ้าเนาะ บัวสวรรค์สีชมพูหรือว่าดอกกระเจียวบ้านเฮาล่ะจ้า เพิ่นก็สิมีความงามของเพิ่นเนาะพี่น้อง ยายบุ๋มก็สิฉีกหม่องนี้เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นแน่นแล้ว ปรับใส่เป็นกระถาง 8 นิ้วเนาะจ้า ใส่สวยๆ หน่อเพิ่นสิขึ้นเต็มเลย หน่อเพิ่นขึ้นมาด้านข้างเต็มเลยเด้อจ้า เพราะฉะนั้นเราต้องขยายพันธุ์หรือว่าแยกออก ลักษณะหัวของดอกกระเจียวนะคะ อันนี้จะเป็นตุ่มๆ ออกมาด้วย นี่พี่น้อง ก็คือดอกกระเจียวกินเฮานี่แหละจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าสายพันธุ์นี้สิกินได้บ่เท่านั้นล่ะพี่น้อง ยายบุ๋มว่ายายบุ๋มสิลองใส่กระถางเบิ่งพี่น้อง ใส่กระถาง แต่ยายบุ๋มคิดว่ามันสิแน่นเกินไป ยายบุ๋มสิขยายพันธุ์โดยการที่แบบว่าเอาออก เอาออกเล็กน้อยพี่น้อง มันหลายโพด ยายบุ๋มจะฉีกเลยนะจ๊ะ ฉีกครึ่งไปเลยจ้ะ เฮาก็สิได้ลักษณะแบบว่าสองต้นขึ้นมาเลย ปลูกลงไปเลยจ้ะ ได้สองกระถาง แล้วก็ชัวร์ 100% ว่ารอดแน่นอนพี่น้อง ดอกกระเจียวเป็นดอกไม้ เป็นพืชที่ว่าล้มลุกเด้อจ้ะ หน้าฝนมันก็สิขึ้นมา พอหน้าแล้งมันก็สิปุบขึ้นไป ถ้าเฮาได้น้ำตลอด เพิ่นก็สิบ่ยุบใบเด้อจ้ะ แต่ว่าสิบ่ค่อยเป็นดอก บ่เป็นดอก เพิ่นสิขึ้นดอกตามฤดูกาลของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายบุ๋มพามาขยายพันธุ์หรือว่าแยกหน่อเพาะชำใหม่นะคะ เพื่อให้ได้ต้นพันธุ์เพิ่มขึ้น แล้วก็สวยงามนะคะ เป็นพืชที่ยายบุ๋มมักเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ โอ้ สวยงามจ้ะพี่น้อง แล้วแล้ว แล้วแล้วพี่น้อง ยายบุ๋มขยายพันธุ์ด้วยการใส่กระถาง แล้วแล้ว ยายบุ๋มก็สิรดน้ำทิ้งไว้ก่อนเนาะ มันสามารถ เพิ่นออกหน่อไวเด้อพี่น้อง สามารถได้สองต้นเลยภายในกระถางเดียวกัน ปลูกง่าย เลี้ยงง่าย หน้าแล้งเก็บหัวไว้ก็ได้พี่น้อง ปลูกใส่กระถางที่ถึงทุ่งมันก็ขึ้น แล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมาลอง อันนี้คือสีขาวเด้อจ้ะ ดอกกระเจียวสีขาว สวยๆ เลยพี่น้อง สวยบ่จ้า สวย ยายบุ๋มมัก สำหรับคนมักต้นไม้นะจ๊ะ ยายบุ๋มก็สิเฮ็ดสเต็ปเดิมเลยจ้ะ ฉีกค่ะ ฉีกถุงทิ้งเลย ฉีกถุงทิ้งเลยในสเต็ปนี้ คือว่าเพิ่นแยกง่ายเพิ่นอยู่แล้ว ลักษณะหัว ลักษณะฮาก หน่อเพิ่นขึ้นหลายแล้วพี่น้อง ยายบุ๋มก็สิฉีก แบ่งครึ่งเลยนะคะ พอเราแบ่งครึ่งเสร็จ เราก็จะได้เป็นสองกระถางสองต้น ภายในเดียวกันนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้ ส่วนอันนี้ยายบุ๋มทำแรงไปหน่อยนึงค่ะ หักเลยค่ะ กิ่งนี้ เพราะว่าเราฉีกเราลืมมองว่าเขาติดรากไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย บ่เป็นหยังค่ะ งอกไวอยู่ เดี๋ยวยายบุ๋มเริ่มการปลูกสีนี้เลยนะจ๊ะเนาะ เพิ่นสิออกดอกตามต้นทุกต้น เพิ่นก็ออกดอกเบิดซุต้นเลยจ้ะ เลี้ยงง่ายค่ะพี่น้อง เลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายแฮง อันนี้สิเป็นสีขาวเด้อจ้ะ สีขาว สีขาว คนมักต้นไม้นะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็มักคือเก่ามันนั่นล่ะ หน่อออกเต็มเลยพี่น้อง เพิ่นสิชอบแบบดินที่แบบเหนียวๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง สิงาม สวยงามบ่พี่น้อง เพียงแต่เฮารอเอาน้ำรดเพิ่นจักหน่อยเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นงามแล้วก็ล้างกระถางปรับปรุงงามๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง ก็สิได้ออกมาในลักษณะนี้เลย สำหรับคนรักต้นไม้ไม้ดอกนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ดอกกระเจียว นี่ค่ะ ลักษณะนี้เลยค่ะ เราสามารถแยกออกมาเป็นสองต้นได้สบายๆ เลยค่ะ เราเก็บไว้ นี่คือการขยายพันธุ์แบบว่าง่าย ปลูกง่าย คลิปนี้เพื่อนๆ คนไหนที่ชอบต้นไม้หรือดอกกระเจียวเหมือนกันนะคะ หรือบัวสวรรค์พี่น้อง ฝากติดตามไว้ด้วยจ้า คลิปหน้าสิได้มีกำลังใจเอาต้นแปลกๆ มาให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ